ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หน้าที่การงาน แหวนเงินทอง อาทีนันจา
อาทีนันจะ
ปิยชนานัง
ปิยชนานัง
ตีพนักงาน เอามาก่อนเอามาก่อนเอามา
สังฆสา
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
ภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปัตเตปราทินาปราทินานิกัตตวานลพันตินานิกัตตวานลพันตเตปราทิ
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยายปฏิ
ปะ
จิตวามุเนโทตัน
เตจะสาภวตุเตชยะ
ต้องอยู่ เอาว่าเลยครับเดี๋ยวผมเก็บนะครับนะ เรียนนะครับรอเลยครับ รอก่อน
แอน ไข่ เอานี่
มาวันแรกยัง มาวันแรกยัง
ก็พอแล้วแค่เลขเดียวพอ
แต่พูดไม่ได้
เจอท้ายตัว
เดี๋ยวมันจะเคลื่อน
จะดีจะอ่านอีก
แปด
แปดสอง
เออสองแปด
แต่แปดสองบอกแล้ว
ตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชโต สัพเพ
แปดสองอายุวัน
ของยาย
ของยาย
นั่นไงไปแปดสองอ่ะ
เดี๋ยวมาใบ
หกแปดสองแปดสองหกใบอะไรเนี่ย
สองร้อย ห้าสิบสี่สิบก็บอกเอาเอาโตโดดๆเลยคือก็
เลขทูบตั้งนั้นเล่นบ่นี่
เลขทูบค่ะ
แปดสองสองแปด
เกี่ยง
แต่ว่าละนะ กิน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 แล้วก็ใส่หน้ารถอ่ะกินไปชมหน้ารถ โอ้เอ้ย
ผมเพิ่งสร้างบ้านใหม่ครับ แล้วรู้สึกว่าตัวเองบุญบารมีไม่พอ เลยตั้งใจมาถวายวัดเพื่อเป็นกุศลเป็นบุญให้เราได้ได้อยู่บ้านหลังใหญ่ได้ครับ
อืม
ก็คิดอย่างนี้แล้วส่วนตัวคือผมโทรหาหลวงน้าแล้วหลวงน้าบอกว่าหลวงน้าฝันพอดีครับ ฝันเห็นพญานาค ก็เลยได้นำมาถวายครับวันนี้
อืม อืม แล้วได้ยินข่าวว่ามีคนถูกหวยเยอะ
ใช่ครับงวดแรกตอนที่รถมาขนส่งแต่ยังไม่ได้ทำพิธีครับ
ตอนที่ อ๋อ
คือรถที่ขนส่งมาจากโคราชอะครับออกทะเบียนรถทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ
อ๋องวด
ก็เหมือนถ้าถ้าใครมาวันนั้นก็ได้โชคกันหมด
งวดที่ผ่านมาใช่ไหม
ใช่ครับงวดที่ผ่านมาครับ
ลูกชายเฮ็ดพญานาคมาถวายวัดบ้านไผ่พอดีลูกบังเอิญลูกชายเพิ่นป่วยแม่ก็เลยมาถวายแทน
อืม
มาถวายแทนกับรถเพิ่นขับมานั่นล่ะมาส่งพญานาคแบบได้เป็นบุญกุศลทั่วกันนั่นล่ะ
อืม
รถที่มาส่งอ่ะ
ใช่แม่ใจเย็น
ได้
เขาก็ได้โชคได้ลาภกัน
ได้โชคได้ลาภนำกันหลายคนอยู่ที่เพิ่นมาในงานกันน่ะ
อืมได้เลขอีหยังครับ
มันมามันมันมันหนึ่งเจ็ด
ๆที่แล้วซื้อครึ่งหนึ่ง
มันเจ็ดหนึ่งเก้าก็ได้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็ได้
เอาเอา
ป้ายทะเบียนรถที่ขนมาแม่นบ่
ผมไม่เคยซื้อเลยครึ่งหนึ่งก็ไปเอานะ
ก็ป้ายทะเบียนรถที่ขนมา
อ๋อก็ได้กันหลายคนอยู่มั้งเนาะ
ได้ได้ได้กันเบิดน่ะที่มานะมามาส่งเพิ่นมื้อนี้มารับเพิ่นน่ะก็ได้กัน
โอ้ ถูกกันทั้งหมู่บ้านเลยบ่
ทั้งเจ็ดแปดคนที่มาก็ได้กันเบิดนั่นแหละแต่ว่าผู้อื่นก็สิ้เบิ่งไลน์เบิ่งหยังบ่เขาโพสต์ไปก็ได้
โอ อืม
นำกันอยู่แต่ก็บ่หลายดอกผู้ละน้อยละนิด
โอ้แต่ก็ได้โชคได้ลาภ
ได้โชคได้ลาภนำเพิ่น
แปดสองแปดสองเอา
อ่านี่ก็ที่นี่ก็ได้มาอีกเด้อหกแปดสองซื้อลอตเตอรี่ไว้นะ
โอ้งวดนี้ได้หกแปดสอง
ค่ะ
ครับ
สามตัวเลย
เชื่อว่าสิได้โชคอยู่ว่างวดนี้
คือสิได้ตัวเพิ่นสิมาเพิ่นเป็นบุญเป็นกุศลให้เฮาอยู่
อ๋อมื้อนี้เฮ็ดพิธีถวายเนาะ
ค่ะเฮ็ดทวีที่เปิดเนตรเพิ่นค่ะ
แม่สองแปด้แปดสองอันนี้มี
โอ ถวายให้วัดเนาะ
อ่ามาถวายให้วัดค่ะเปิดเปิดเนตรให้เพิ่นแล้วก็ขันน้ำมนต์เพิ่นก็มีเจ็ดเจ็ดห้า
โอ
สามมั้งเพื่อได้สร้างวัดแต่ให้มันเจริญรุ่งเรือง
้ ครับครับ